เชื่อทุกสิ่ง
น้อมนำสายตามาดูครับ
จริงแต่เจ้าจำจัน
พลังอนาคตของประเทศชาติอยู่ตรงนี้
รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน
ถนนคนเดินเชียงคำ
แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา
พะเยา
โอ้ยบิน ลืมสิ้นคนท้องนาเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยงเจ้าคงจะลืมเราสิ้น ถ้าดูเราเคียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา
ถนนคนเดินเชียงคำ คนสวยๆ ไทยลื้อไทยลื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไทยลื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
โฉมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าจำจัน รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โอยบิน ลืมสิ้นคนท้องนา เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยงเจ้าคงจะลืมรา
ร่วมกับมหาลัย
ขอบคุณครับนี่คือเพลงสิ้นเพียงดินโฉมยงแต่แรกก็สิ้นเพียงดินนะครับอันนี้ผมจะจำเป็นโฉมยงจะมากกว่านะครับเป็นเพลงที่ทำชีวิตผมได้เปลี่ยนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับในช่วงนั้นคุณแจ้ก็ยังไม่มาคุณเบิร์ตก็ยังไม่มาเลยครับมีวินัยอยู่คนเดียววันสามสี่ปีเป็นช่องว่างสูญญากาศเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็ไม่มาผมลดเสียงมอนิเตอร์ ลดมอนิเตอร์ไมค์ลดเสียงมอนิเตอร์ ลดเสียงไมค์ในมอนิเตอร์ลงหน่อยครับ
ศิลปินแห่งชาติวินัยพันธุรัตน์ ให้เกียรติ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยลื้อ ให้เกียรติร้องเพลง
ครับ เชิญครับเชิญมา มาแล้วครับชู้ทางใจครับ
ฟื้นใจเมือง
ถ้าผมรักคุณ มากไว้ รักด้วยหัวใจแม้ไรสิทธิ์ลวงและห่วง แอบซ่อนเร้นเหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวง ขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็นเพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนะ รักเอ่ยไม่เคยสมใจ เจ็บมีผลเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม อะไรนะครับ ก็เป็น อาญาแห่งไหน คงไม่ให้รักโทษเพิ่ม ต้องการความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจโปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโอ้มันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา ถูกใจไหมครับถูกใจไหมครับ ขอบคุณครับครับครับ งานของเรากำลังเข้มข้นขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหนคงไม่ให้รักโทษเพิ่ม ต้องการความรักไม่ได้ตราห้ามแต่งเติมจึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโอ้มันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา ครับขอเสียงปรบมือให้ท่าน รัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้มาให้เกียรติมาร่วมกันผ่านของงานในวันนี้นะครับ งานเราที่ใหญ่สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ